สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ Pun1818 Gamer กันอีกแล้วครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะมาเปิดแพ็คพาเจ๊งกันอีกแล้ว โอ้ มาพาหมดตัวกันอีกแล้วครับ กับแพ็ค European Legend Volume สี่ นะครับ ในนี้ก็จะมีตำนานอยู่มากมาย สี่ตัว เอ้า เดี๋ยว error อะไรวะเนี่ย อ๋อ โอเค เดี๋ยวตัดภาพเลย คือแค่เปิดมาก็ไม่สวยแล้วอะแค่เปิดมาแม่งก็ error แล้วอะกูจะได้ไหมเนี่ย Gullit อยากได้ Gullit มากเลยครับ ไป เปิดกันเลยแพ็คแรก ไม่พูดมากแล้ว ลุย ไป Gullit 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 เรียกก่อน เรียกก่อน มันจะได้มา Gullit Gullit ครับ มาผมหน่อยครับ Gullit ครับ Gullit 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 โอ้เหี้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ไป อีกแพ็คนึง แพ็คที่สอง ลุย ไอดีนี้จะเปิดสักสองแพ็ค ไอดีหลักผมด้วย หายไปแล้วห้าร้อย มาหน่อยเฮ้อะ มาหน่อยเฮ้อะ Gullit มาหน่อยเฮ้อะพี่ ช่วยผมหน่อยผมเจ๊ง ผมเจ๊ง Gullit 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 อ๋อ มันบาดใจยิ่งนัก อือหือ ตัวเหี้ยอะไรอีกแล้ว <laughs> จะร้องไห้ ไป เปลี่ยนไอดี โอเค โอเค ตอนนี้มาอยู่อีก ไอ ดี หนึ่งแล้วนะครับ ก็หวังว่า Gullit จะมาเนาะ ก็ ไอ ดี นี้ก็อีกห้าร้อยสัตว์เต็มอีกดู แต่ละ ไอ ดี ดูมีการขัดขวางนะครับ เหมือนว่ามึงอย่าเปิดปั้น มึงอย่าเปิด สุดท้ายกูก็เปิดดันทุลังไง เป็นพวกดันทุลังครับ ไป ลุย ไปที่สาม อืม เลยมาด้วยบอลดำครับ จบด้วยบอลดำหรือเปล่า ไม่รู้ คิดว่าไม่ แต่ต้อง แต่ แต่ขอเหอะนะ ขอเหอะ ขอเหอะ Gullit Gullit โอ้โห เลยไปแล้วสองลูก กูจะร้องไห้ อ๋อ โอเค ตัวนี้โอเค อุ่นใจหน่อย ค่อยใจชื้นหน่อย ได้ตัวนี้มาครับ ก็ สองพันสิบเก้า บอลดำนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ถือว่าไม่เจ๊งนะ ไม่เจ๊ง ไป อีกแพ็ค อีกแพ็ค สังเกตจากน้ำเสียงก็เลยแบบว่าดูอารมณ์ดีขึ้นเนาะพอได้ตัวหนึ่ง ไป แพ็คต่อไป ลุย แพ็คนี้ต้อง Gullit เท่านั้นแหละ จริงๆมันต้อง Gullit แหละ คือถ้าเกิดมันเจ๊งเนี่ยไม่รู้ว่าผมจะเปิดอีกแพ็คหรือเปล่านะตอนแรกคือตั้งไว้ว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง เค ใช่ป่ะก็คือสี่แพ็ค แต่ก็คิดในใจสักห้าไหมเออแต่ว่า ต้องดูต้องดูตรงนี้ก่อนเนาะ โอเคโอเคไป ไปมาดำดำดำดิโอ้โห ไม่มีวี่แววนี่ฮะโอ้โหโจนาสกูระเบื่อหน้ามึงเหลือเกินเลย โอเคโอเค อืม อีกสักแพ็คอีกสักแพ็ค แต่เป็นอีก ไอ ดี หนึ่งนะเห็นปะ มาอีกสักแพ็คหนึ่ง ลุย ครับก่อนที่จะไปถึงแพ็คสุดท้ายนะครับวันนี้จะเปิดกันห้าแพ็คนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเปิดมากกว่านี้เนี่ย ก็สามารถโดเนทกันมาได้นะครับทาง Wallet ข้างล่างนี้เลยนะครับเพราะว่า เพชรเนี่ยมีจำกัดนะครับแล้วก็เงินในกระเป๋าผมก็เช่นเดียวกันนะครับคือถ้าเกิดอยากให้ผมเปิดมากกว่านี้หรือว่าช่วยสนับสนุนเป็นกำลังใจเนี่ย ก็สามารถโดเนทมาได้นะครับ ผมจะพยายามทำคลิปดีๆเรื่อยๆออกไปให้มากยิ่งขึ้นไปนะครับโอเคเดี๋ยวไปลุยแพ็คสุดท้ายกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึง แพ็คสุดท้ายแล้วนะ ก็ เอาใจช่วยผมด้วยนะ เพื่อจะได้ Gullit Gullit ของผม ไป ลุยกันไป แพ็คที่ห้าไปเลย Gullit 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 มา มา มาดิ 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 โอ้โห เปิดไปห้าแพ็คไม่มีวี่แววของบอลดำอ๋อมาติดอ่า โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบใจเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนที่ใครอยากสนับสนุนเนี่ย ก็สามารถ donate มาได้ทาง Wallet ข้างล่างนี้เลยครับ มีเบอร์ Wallet ของผมอยู่เนาะ ถ้าอยากให้ผมทำอะไรหรือว่าเปิดมากกว่านี้เดี๋ยวผมจะจัดให้แน่นอนครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ